เวลาเรานึกถึงการสอนเด็กเล็กๆอะค่ะ ภาพแรกที่ขึ้นมาในหัวก็มักจะเป็นการสอนกอไก่ขอไข่ หรือไม่ก็ ABC
ครับ เป็นภาพจำแบบนั้นเลย
แต่ว่ามันมีทักษะพื้นฐานอีกชุดหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยในโลกยุคใหม่ แต่กลับถูกมองข้ามไปบ่อยๆ นั่นก็คือทักษะเรื่องการเงินค่ะ
เหมือนเราเตรียมความพร้อมให้เขารับมือกับโลกของความรู้ แต่ดันลืมเตรียมให้เขารับมือกับโลกของความเป็นจริง ที่ทุกอย่างมันขับเคลื่อนด้วยเงินไปแล้ว
ใช่เลยค่ะ วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันในหัวข้อทำไมการสอนเรื่องเงินให้เด็กตั้งแต่เนิ่นๆ ถึงเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่ง เรามีแหล่งข้อมูลหลากหลายมุมมากๆเลยนะคะ ตั้งแต่งานวิจัยของไทย บทความแนะนำสำหรับครอบครัวจากต่างประเทศ ไปจนถึงกระทู้สนทนาที่สะท้อนความคิดของผู้ปกครองจริง ๆ ค่ะ
ครับ เป้าหมายวันนี้คือเราจะมาสกัดโอแก่นสำคัญออกมาให้ชัดที่สุด ว่าทำไมการเริ่มต้นเร็วถึงมีความหมายขนาดนั้น แล้วก็ทักษะแกนกลางที่ควรปลูกฝังจริง ๆ คืออะไร
และก็มีประเด็นคลาสสิกด้วยใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ เราจะไปแตะประเด็นถกเถียงสุดคลาสสิกที่ว่าควรให้เงินค่าขนมเพื่อแลกกับการทำงานบ้านหรือไม่ด้วยครับ
เยี่ยมเลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มที่คำถามแรกเลยดีกว่า แหล่งข้อมูลแทบทุกชิ้นที่เรามีเนี่ย พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า ยิ่งเริ่มเร็วยิ่งดี แต่ทำไมถึงต้องรีบขนาดนั้นคะ มันมีแรงกดดันอะไรซ่อนอยู่หรอ
ประเด็นหลักที่ทุกแหล่งข้อมูลเน้นย้ำเลยนะ คือการสร้างนิสัยครับ
อ๋อ ไม่ใช่แค่ให้ความรู้แต่คือสร้างนิสัย
ใช่ครับ เพราะนิสัยทางการเงินมันเหมือนการแปรงฟัน ถ้าเราสร้างให้เป็นกิจวัตรตั้งแต่เด็ก มันจะติดตัวไปตลอดชีวิตโดยที่เราไม่ต้องฝืนทำเลย ข้อมูลจากบริษัทที่ปรึกษาการเงินอย่าง Raymond James ก็ระบุชัดเจนมากว่า ผู้ปกครองคือคนที่มีอิทธิพลสูงสุดในการสร้างนิสัยนี้ ไม่ใช่โรงเรียนหรือใครอื่น
ฟังดูเหมือนการวางเสาเข็มของตึกเลยนะคะ ถ้าเสาเข็มแข็งแรงตั้งแต่แรก โครงสร้างข้างบนก็จะมั่นคง แต่ถ้ามารีบทำตอนตึกสร้างไปครึ่งหลังแล้ว มันก็ยากที่จะแก้ไข
ภาพนั้นเป๊ะเลยครับ บทความวิชาการจากไทย JO ซึ่งเป็นฐานข้อมูลของไทยเองก็ชี้ไปในทางเดียวกันว่าความฉลาดรู้ทางการเงินมันส่งผลโดยตรงต่อความมั่นคงในอนาคตเลย การรอจนโตเนี่ยมันคือการพยายามแก้นิสัยที่อาจจะผิดพลาดไปแล้ว แทนที่จะปลูกฝังสิ่งที่ถูกต้องตั้งแต่แรก
อืม
แต่ว่ามันมีอีกปัจจัยหนึ่งครับ ที่สำคัญมากในยุคนี้ที่ทำให้เรื่องนี้มันเร่งด่วนขึ้นไปอีก
เรื่องอะไรคะ
คือเรื่องสังคมไร้เงินสดครับ
โอ้ยพอพูดถึงเรื่องนี้แล้วนึกถึงตัวเองเลยค่ะ เวลาซื้อของออนไลน์หรือแตะจ่ายด้วยมือถือมันง่ายจนไม่รู้สึกว่าเงินออกจากกระเป๋าจริง ๆ เลย
จนกระทั่งเห็นบิลสิ้นเดือน
ใช่ค่ะ ถึงจะตกใจ ประเด็นเรื่องเงินที่มองไม่เห็น จากบทความของอักษร .com ที่เรามีก็น่าจะพูดถึงเรื่องนี้เหมือนกัน
ใช่เลยครับ นั่นคือจุดอันตรายของยุคนี้ เงินสดเนี่ยมันมีสิ่งที่เรียกว่าแรงเสียดทานทางอารมณ์อยู่
แรงเสียดทานทางอารมณ์
ครับ คือเวลาเราหยิบธนบัตรใบละพันออกจากกระเป๋า สมองจะรับรู้ถึงการสูญเสียที่เป็นรูปธรรม แต่การแตะบัตรหรือสแกนจ่าย ความรู้สึกนั้นมันแทบจะเป็นศูนย์เลย
อ๋อ
มันคือตัวเลขดิจิตอลที่ลอยไปลอยมาทำให้การยับยั้งชั่งใจมันยากขึ้นมากสำหรับผู้ใหญ่ นับประสาอะไรกับเด็กๆครับ
ความสะดวกสบายมันมาพร้อมกับความเสี่ยงที่มองไม่เห็นจริง ๆ นะคะ
และความเสี่ยงนี้มีราคาที่ต้องจ่ายสูงมากครับ มีสถิติที่น่าตกใจจากบทความของ The White Coat Investor เขาบอกว่าโดยเฉลี่ยแล้ว ความมั่งคั่งของครอบครัว มักจะหายไป 70%ในรุ่นลูก และหายไปถึง 90%ในรุ่นหลาน
เดี๋ยวนะคะ 90%เลยเหรอคะ
ใช่ครับ 90%
คือแทบจะไม่เหลืออะไรเลยนะนั่น
ใช่ครับ มันเป็นปรากฏการณ์ที่เรียกว่า church leave to shirt sleeves in three generations หรือแปลง่ายๆว่าสร้างตัวมาจนรวย แต่กลับไปจนอีกครั้งในรุ่นที่ 3
โห
ซึ่งสาเหตุหลักก็คือคนรุ่นหลังไม่ได้รับการปลูกฝังทักษะการจัดการความมั่งคั่ง ที่ได้รับมา พอเห็นภาพแบบนี้แล้วจะเข้าใจเลยว่า การสอนเรื่องเงิน มันไม่ใช่แค่เรื่องการจัดการค่าขนม แต่มันคือการปกป้องอนาคตของครอบครัวเลยทีเดียว
โห พอได้ยินสถิติเรื่องความมั่งคั่งที่หายไป 90%ในรุ่นที่ 3 แล้ว รู้สึกหนาวเลยค่ะ มันชัดเจนว่าต้องเริ่มเร็ว แต่คำถามคือกับเด็ก 2-3 ขวบเนี่ย เราจะเริ่มยังไงดีคะ มาดูเป็นเรื่องนามธรรมมาก ๆ เลยสำหรับพวกเขา
เป็นคำถามที่ดีมากครับ ซึ่งแหล่งข้อมูลต่างๆ ก็ให้แนวทางที่จับต้องได้สำหรับวัยนี้ไว้ด้วยนะ เริ่มจากช่วงก่อนเข้าเรียน อายุประมาณ 2-5 ปี
ค่ะ
ช่วงนี้เรายังไม่พูดเรื่องดอกเบี้ยทบต้นแน่นอนครับ แต่เราจะเน้นทำให้เงินที่มองไม่เห็น กลับมามองเห็นและจับต้องได้อีกครั้ง
อ๋อ คือทำให้มันกลับมาเป็นรูปธรรมอีกครั้ง เพื่อสร้างแรงเสียดทานทางอารมณ์ที่เราคุยกันเมื่อกี้นี้
ถูกต้องครับ แหล่งข้อมูลอย่าง MyDoE USPS Federal Credit Union แนะนำตรงกันว่า ให้เริ่มจากการสอนให้รู้จักชื่อและค่าของเหรียญกับธนบัตรจริง
ให้เขาได้จับได้เห็น
ๆ ใช่หรือเล่นเกมคลาสสิกอย่างเปิดร้านขายของ ใช้เงินจริงหรือเงินปลอมก็ได้ เพื่อให้เขาเข้าใจคอนเซปต์พื้นฐานที่สุดของการแลกเปลี่ยน และที่สำคัญมากเลยคือ ต้องเชื่อมโยงให้เห็นว่าเงินมาจากการทำงาน ไม่ได้งอกมาจากต้นไม้ หรือตู้ ATM เฉยๆ
เป็นการสร้างความเชื่อมโยงระหว่างเงิน มูลค่า แล้วก็ที่มาตั้งแต่แรกเลย
พอเขาช่วงประถม ความคิดเขาก็จะซับซ้อนขึ้น ถึงเวลาแนะนำเครื่องมือที่เป็นรูปธรรมมากขึ้นครับ มีแหล่งข้อมูลที่แนะนำแนวคิด 3 กระปุกอันโด่งดัง
3กระปุก
ครับ คือแบ่งเงินเป็นส่วนใช้จ่าย ออมแล้วก็แบ่งปัน เพื่อปลูกฝังเรื่องการให้ไปพร้อมๆกัน แล้วเราก็สามารถใช้โอกาสตอนไปซื้อของด้วยกันนี่แหละครับ ในการสอนเรื่องการเปรียบเทียบราคา
น่าสนใจค่ะ ซึ่งไอเดียเรื่องกระปุกออมสินนี่มันดูเรียบง่ายมากเลยนะ แต่ดิฉันว่ามันมีอะไรซ่อนอยู่ลึกกว่านั้น
ลึกกว่ามากครับ และแนวคิดเรื่องกระปุกออมสินนี่แหละ คือเครื่องมือชิ้นแรกที่ยอดเยี่ยมในการฝึกทักษะที่สำคัญที่สุดทางการเงิน
คือทักษะอะไรคะ
ก็คือการรู้จักรอคอยหรือ delay gratification ครับ
อ๋อ คือมันไม่ใช่แค่การแบ่งเงิน แต่เป็นการฝึกกล้ามเนื้อสมองส่วนที่ใช้ควบคุมความอยากได้ของเดี๋ยวนี้เพื่อสิ่งที่ดีกว่าในอนาคตเหรอคะ
ใช่เลยครับ กระปุกออมสินมันไม่ใช่แค่ที่เก็บเงิน แต่มันคือโรงยิมฝึกการรอคอย
โห ใช้คำว่าโรงยิมเลย
ครับ ทุกครั้งที่เด็กเลือกจะหยอดเงินลงกระปุก ออม แทนที่จะเอาไปซื้อขนมทันที เขากำลังฝึกสมองส่วนหน้าซึ่งทำหน้าที่ควบคุมตัวเอง ให้แข็งแรงขึ้น เขากำลังเรียนรู้ที่จะเลือกระหว่างความสุขเล็กๆ ตอนนี้ กับความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่กว่าในวันหน้า
เป็นทักษะที่ดิฉันว่าผู้ใหญ่หลายคนก็ยังทำได้ยากเลยนะคะ
จริงมากครับ และข้อมูลยังชี้ให้เห็นความเชื่อมโยงที่น่าสนใจระหว่างภาวะสมาธิสั้น หรือ ADHD ซึ่งมันเกี่ยวข้องกับการทำงานของสมองส่วนหน้านี่แหละ กับปัญหาทางการเงินในวัยผู้ใหญ่ด้วยซ้ำครับ
หรอคะ
มันเลยแสดงให้เห็นว่านี่เป็นทักษะทางความคิดพอๆกับเป็นทักษะทางการเงินเลย การฝึกให้เด็กรอเป็น คือการสร้างรากฐานทางระบบประสาทที่จะส่งผลดีไปตลอดชีวิตของเขาเลยครับ
เข้าใจลึกซึ้งขึ้นเยอะเลยค่ะ มันไม่ใช่แค่เรื่องวินัย แต่เป็นเรื่องการพัฒนากลไกในสมองเลยทีเดียว เอาละค่ะ พอเราสอนให้เขาเริ่มเข้าใจคุณค่าของเงิน และการรอคอยแล้ว มันก็มาถึงคำถามที่ดิฉันว่า พ่อแม่หลายคนต้องเคยถกเถียงกันในใจนั่นคือ เรื่องค่าขนม
ครับ
เราควรให้เงินลูกเพื่อเป็นค่าจ้างในการทำงานบ้านหรือเปล่าคะ ซึ่งน่าแปลกที่แหล่งข้อมูลของเราในเรื่องนี้มีความเห็นที่แตกต่างกันคนละขั้วเลย
ครับ ประเด็นนี้ต้องขอเสนอข้อมูลทั้งสองด้านแบบเป็นกลางเลย เพราะแต่ละฝั่งก็มีเหตุผลที่หนักแน่นมาก เริ่มจากฝั่งที่สนับสนุนให้ผูกค่าขนมไว้กับงานบ้านก่อนนะครับ
ค่ะ ฝั่งที่บอกว่าควรให้เขามองว่ามันช่วยสอนอะไรคะ
แหล่งข้อมูลอย่าง The Children's Trust หรือ White Coat Investor มองว่ามันเป็นการสอนบทเรียนที่สำคัญที่สุดในโลกทุนนิยม นั่นคือเงินมาจากการทำงานครับ
อ๋อ
มันคือการสร้างความเชื่อมโยงโดยตรงระหว่างความพยายามกับผลตอบแทน และยังช่วยปลูกฝังเรื่องความรับผิดชอบและจรรยาบรรณในการทำงานไปในตัวด้วย ถ้าทำงานดีก็ได้ผลตอบแทนดี ถ้าไม่อยากทำก็ไม่ได้
เดี๋ยวนะคะ แต่ดิฉันกลับกังวลอีกมุมหนึ่ง ถ้าทำแบบนั้น ลูกจะกลายเป็นคนทำอะไรต้องมีผลตอบแทนตลอดเวลาหรือเปล่า แบบว่าถ้าแม่ขอให้ช่วยหยิบของ ก็จะถามก่อนเลยว่า แล้วหนูจะได้อะไร แบบนี้มันจะสร้างนิสัยที่ไม่ดีแทนไหมคะ
นั่นเป็นประเด็นที่เฉียบคมมากครับ และก็คือเหตุผลหลักของฝั่งที่ไม่เห็นด้วยเลย ซึ่งบทความจาก parent.com ก็โต้แย้งแบบนั้นเป๊ะๆเลย
หรอคะ
ครับ เขาบอกว่าวิธีนี้อาจสร้างความรู้สึกว่าตนเองมีสิทธิ์ หรือ entitlement ขึ้นมาแทน ทำให้เด็กเริ่มถามว่า แล้วจะได้อะไรตอบแทนทุกครั้งที่ถูกขอให้ช่วยงาน แทนที่จะเรียนรู้ว่าการช่วยเหลือครอบครัวเป็นหน้าที่ในฐานะสมาชิกคนหนึ่งของบ้าน เขาเสนอว่าครอบครัวคือชุมชน ไม่ใช่ความสัมพันธ์แบบนายจ้างลูกจ้าง
เป็นมุมมองที่ต่างกันสุดขั้วจริง ๆ แล้วแบบนี้มีคำตอบที่ถูกต้องไหมคะ
แหล่งข้อมูลไม่ได้ฟันธงครับ แต่ได้จุดประกายคำถามที่สำคัญกว่าให้ผู้ปกครองกลับไปขบคิดต่อ
คือคำถามว่าอะไรคะ
นั่นคือบทเรียนหลักที่เราอยากจะสอนผ่านเงินก้อนนี้คืออะไร ถ้าเป้าหมายหลักคือการสอนเรื่องคุณค่าของแรงงาน การผูกเงินกับงานบ้านก็อาจจะตอบโจทย์ แต่ถ้าเป้าหมายหลักคือการสอนทักษะการบริหารจัดการเงินที่ได้มาเป็นประจำ บางทีการให้ค่าขนมเป็นเหมือนเงินเดือนพื้นฐาน โดยไม่ผูกกับงานบ้าน อาจจะสอนเรื่องการวางแผนงบประมาณได้ดีกว่า
อ๋อ เพราะเด็กจะมีเงินก้อนที่แน่นอนให้ฝึกจัดการในแต่ละสัปดาห์
ถูกต้องครับ
เป็นการเลือกเป้าหมายของการสอนนั่นเอง การสนทนานี้ทำให้เห็นภาพชัดเลยนะคะว่า ภาระความรับผิดชอบในการสอนเรื่องนี้ มันตกอยู่ที่ผู้ปกครองเป็นหลักจริง ๆ ซึ่งดิฉันก็เห็นเรื่องนี้สะท้อนอยู่ในโลกออนไลน์เหมือนกันนะ เคยเห็นกระทู้ในพันทิป ตั้งคำถามว่าทำไมเรื่องการเงินส่วนบุคคลถึงไม่ค่อยมีสอนในโรงเรียน
เป็นคำถามที่แพร่หลายมากครับ และมันก็สะท้อนความเป็นจริงที่น่ากังวลในสังคมไทยด้วย มีงานวิจัยจากไทย JO แล้วก็วิทยานิพนธ์จากธรรมศาสตร์ ที่ชี้ให้เห็นตรงกันว่า ความฉลาดรู้ทางการเงินของประชากรโดยรวม ส่งผลโดยตรงต่อเสถียรภาพทางเศรษฐกิจของประเทศเลยทีเดียว ต้องครับ และที่น่ากังวลไปกว่านั้นคือ มีงานวิจัยที่ชี้ให้เห็นถึงระดับความรู้ทางการเงินที่ค่อนข้างน้อยของนักศึกษามหาวิทยาลัย โดยเฉพาะในกลุ่มนักศึกษาครู
อ้าว
ครับ ซึ่งเป็นกลุ่มคนสำคัญที่จะต้องส่งต่อความรู้นี้ไปยังคนรุ่นต่อไปในระบบการศึกษา
โอ้โห นั่นเป็นช่องว่างขนาดใหญ่เลยนะคะ ถ้าคนที่จะไปเป็นครูยังไม่แข็งแรงเรื่องนี้ แล้วเราจะคาดหวังให้ความรู้ส่งต่อไปถึงเด็กๆ ในโรงเรียนได้อย่างไร
นี่แหละครับ คือจุดที่ทำให้บทบาทของครอบครัวยิ่งสำคัญขึ้นไปอีก และยังเปิดโอกาสให้สถาบันในชุมชน อย่างสหกรณ์ออมทรัพย์ หรือ Credit Unions ที่ถูกกล่าวถึงใน Forbes เข้ามามีบทบาทช่วยเหลือเพื่อเติมเต็มช่องว่างนี้ได้ แต่สุดท้ายแล้วมันก็วนกลับไปที่จุดเริ่มต้นของเรา
ว่าผู้ปกครองยังคงเป็นครูการเงินคนแรก
และคนสำคัญที่สุดของลูกครับ
ไปจนถึงทักษะแกนกลางอย่างพลังของการรู้จักรอคอย และประเด็นถกเถียงเรื่องค่าขนมกับการทำงานบ้านที่ไม่มีคำตอบตายตัว แต่ขึ้นอยู่กับเป้าหมายการสอนของเรา
ครับ หัวใจสำคัญที่สุดที่ผมสกัดได้จากแหล่งข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมา ไม่ใช่เทคนิคหรือวิธีการที่ซับซ้อนเลยนะ
แต่เป็นอะไรคะ
แต่คือการทำให้เรื่องเงินเป็นบทสนทนาปกติในชีวิตประจำวัน ไม่ใช่เรื่องต้องห้ามหรือเรื่องน่าอาย มันคือการพูดคุยกันตอนจ่ายเงินที่ซูเปอร์มาร์เก็ต การวางแผนเก็บเงินซื้อของเล่นชิ้นใหญ่ร่วมกัน แล้วที่สำคัญที่สุดที่หลายแหล่งข้อมูลเน้นย้ำคือ การเป็นแบบอย่างที่ดีให้ลูกเห็นครับ พ่อแม่คือตำราการเงินเล่มแรกที่ลูกได้อ่าน
จริงแท้แน่นอนเลยค่ะ พ่อแม่คือครูการเงินคนแรกของลูก แต่ก่อนจะจากกันมีประเด็นหนึ่งที่ผุดขึ้นมาในหัวดิฉันระหว่างที่เราคุยกันค่ะ
เชิญเลยครับ
คือตลอดการพูดคุยของเราวันนี้ เราจะเน้นไปที่การสอนให้เด็กรู้จักบริหารจัดการเงินที่ได้รับมา ไม่ว่าจะเป็นค่าขนมหรือของขวัญ ซึ่งมันสำคัญมากนะคะ
ครับ
แต่มีบทความหนึ่งจาก The White Coat Investor ที่ยกตัวอย่างการเปิดร้านขายน้ำมะนาว หรือการเริ่มต้นธุรกิจเล็กๆ ของเด็กขึ้นมา แล้วมันก็ทำให้ดิฉันฉุกคิด
ครับ
เป็นการเปลี่ยนมุมมองจากการเป็นผู้ใช้เงินไปสู่การเป็นผู้สร้างเงิน
ใช่เลยค่ะ
เลยอยากจะขอทิ้งท้ายด้วยคำถามให้ผู้ฟังได้กลับไปขบคิดต่อว่า นอกเหนือจากการสอนให้ลูกเป็นนักใช้จ่ายและนักออมที่รับผิดชอบแล้ว เราจะเริ่มสอนให้พวกเขาเป็นผู้สร้างมูลค่าและรายได้ได้เร็วแค่ไหนและอย่างไรคะ